สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็วันนี้อยู่กับหมอนุดีแล้วก็พี่กิตน้องแนนนะค
คุณหมอ
ครับ
ะ น้องก้าวสุดหล่อด้วย วันนี้จริงๆก็คือมา follow up น้องแนนเนาะ
เอาละ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นคิวพี่กิต
ครับ
ได้
นะคะเอ่อน้องแนนนี่ทำกี่เดือนแล้วทำก่อนปิดรอบที่แล้วเนาะ
น่าจะประมาณสามถึงสี่เดือนได้ค่ะ
แล้วหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือแบบตึงดีเข้าเข้ารูปมากค่ะคุณหมอแล้วก็มีคนทักเยอะผอมลงไหม
อืม งั้นวันนี้ก็เลยพี่กิตพร้อม
ค่ะ
ถึงคิวอืม
ใช่ครับ ถึงคิวผมแล้วก็ติดใจ
ดีใจ
จะมาทำ Ulthera ครับ กับ Ultraformer เพราะว่ารอบ
อ่า
อืม
ที่แล้วทำไปแบบ คนทักเยอะมากทักเหมือนน้องแนนคือเฮ้ยผอมลงหรือ
อืม
อืม
เปล่า
ผอมลง
คือน้ำหนักก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าหน้ามันแบบ
มันจะเป็นลักษณะ
เรียว
มันเหมือนใช
ยก่
เรียวกระชับอะไร
ยก
เข้า
เงี้ย ดูหนุ่มมาก ดูหนุ่มมาก
ดูหนุ่มมากคือพวกกลุ่มเครื่องเนี่ยเขาก็ยิ่งทำหน้ายิ่งดีเนาะ
ดูหนุ่มใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยก็รู้สึกแต่ก็จะไม่รู้สึกเหมือนอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาผ่านมาสองปีสามปีจะรู้สึกมาก
ครับ พอดีแบบว่าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องเลยไงครับ เริ่มกลับมาถ่าย
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะมากระชับหน้าซะหน่อยครับ
ต้องสลับเครื่องค่ะ เพราะว่าคราวก่อนเราเป็น Thermage คือ Thermage เนี่ยเป็นกระชับอัดให้เล็ก
ครับ
เนื้อแน่นเนาะเสริมคอลลาเจน รอบนี้คือเป็นการยก เพราะฉะนั้นพวกขอบหน้าก็จะชัดขึ้น
ครับผม
อืม
แต่ว่าบวมอืมใช่
จะบวม ใช่ใช่เพราะครั้งที่แล้วเหมือนอาจจะนิดหน่อยสองวันสองวัน
คือถ้าเทียบเนี่ย Ulthera จะบวมบวมมากกว่าเครื่องอื่น แต่ว่าผลเขาก็มากกว่าเครื่องอื่นเหมือนกัน
โอเค อืม
ก็เหมือนทุกรอบ เตรียมใจมาเจ็บ
แต่ผลลัพธ์ผลลัพธ์คือดีมากค่ะ
ยอมครับต้องยอม ครับ
อ่าอ่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปแปะยาชากัน
ใช่ ทนทาน
ได้คร
ได้ค่ะ
ค่
ับ
บ๊ายบาย
ะ